โอเคอ่านแล้วนะห้าสี่สามสองหนึ่ง สวัสดีครับผม IXQ นะครับผม และในวันนี้นะครับผมได้กลับมาทำคลิปแล้วนะครับทุกคน ตบมือตบมือตบมือต้องตบมือครับ หลังจากที่ผมได้สอบติดเข้าม .สี่ เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแล้ววันนี้ผมก็จะได้กลับมาทำคลิปแล้วนะครับผมถือว่าคลิปนี้เป็นการเรียกว่าฉลองเลยแล้วกันนะครับผมว่าก็วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ
ตัวเองอยากกินตำไทย
อ่าใช่แต่จริงๆผมไม่กินส้มตำ
ส้มไม่ได้ตำแม่ตำ
คือปกติผมไม่กินไม่กินเลยนะพวกส้มตำหรืออะไรอ่ะเพราะผม ไม่รู้อ่ะมันมันไม่อยากกินอ่ะ
แต่วันนี้ก็ต้องกินเพราะว่าแม่ตำไม่ใช่ส้มตำ
อ่าใช่ฮ่า บ้าบอเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะครับผมวันนี้จะทำอะไรบ้างนะ
แม่แค่แม่ตำไทยให้กินแล้วก็ มาซื้อก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่อง
อันไหน
มากินข้าวเที่ยง
นี่ครับทุกคน
น่าจะอร่อยนะน่าจะอร่อย ใส่หมดเลยใช่ไหม
โอ้โห
ไม่กินเผ็ดกัน
เดี๋ยวนะอันนี้อันนี้คือจะทำอะไร
จะตำตำไทยไง
ตำไทยต้องใส่อะไรบ้างนะพริก
ใส่พริกใส่กระเทียม
อ่ามะเขือเทศ
ยังไม่ใส่ตอนนี้เดี๋ยว
ไม่ไม่มีวัตถุดิบมีวัตถุดิบอะไรบ้าง
อ๋อ อ๋ออันนี้ใช่ไหมมีมะนาวมะเขือเทศ
อืม มะนาวมะเขือเทศ มันคือพื้นฐานของไอ้นี่เลยใช่ไหมอ่ะ
ใช่ส้มตำนั่นแหละ
คือการส้มตำอ่าโอเคก็เป็นเครื่องพื้นฐานนะครับผม
ก็ มีถั่วลิสงคั่วกุ้งแห้ง
ขอดูหน่อย
ถั่วฝักยาวไม่ค่อยสวยวันนี้ ถั่วฝักยาว แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลย ก็คือเส้นมะละกอวันนี้อันนี้ไปซื้อจากร้านมานะให้เขาจัดเป็นชุดมาแล้วตัวเองจะมาตำเอง เพราะว่า วันนี้ทำงานเยอะเนาะทำแหนมเยอะอุ้ยเราต้องโฆษณาแหนมเราด้วยไหมล่ะ
อืมโอเคครับใครก็อยากสนใจอยากจะซื้อแหนมก็ติดต่อได้นะครับเฟซข้างล่างนะครับหรือติดต่อไปทางเพจผมก็ได้เดี๋ยวผมรับเองนะครับ
กันใส่แค่เม็ดเดียวก็พอ
ได้แล้ว คือถามหน่อยแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปกินเล่นทำไมอ่ะเดี๋ยวมันก็หมด
กำลังจะถามเลยว่าทำไมไม่ขัดบ้างเลยเหรอเล่นตั้งนานดำตั้งนานไม่คงไม่ขัดอะไรเลย
อาถาม ดูสากท่านผู้ชม อุ้ย อะไรนะเขาเรียกอะไรนะภาษากลาง ไม่ เรียกให้ถูกดิภาษาไทยเรียกอะไร
ลา
ไม้ตีพริก ภาษากลาง
เหรอ
ใช่ไอ้จำไว้นะเวลาไปสอบภาษาไทยโอเค
ระวังนะระวังกระเด็นนะ เล่นพริกเยอะไม่ได้ครับเพราะว่ามันคือพริกนะครับทุกคน มันคือพริกอ่ะมันเล่นมันไม่ได้ยื้อ
สูตรของแม่ก็คือเราต้องปรุงก่อนใช่ไหมเพราะแต่ปกติตำแต่ปูปลาร้าไงตำไทย
อ่า อ่าใส่อะไรใส่อะไร
อันนี้คือน้ำตาลมะพร้าว
อ่า
หรือใครจะใส่น้ำตาลอะไรก็ได้น้ำตาลทรายก็ได้หรือ
แล้วแต่ชอบ
น้ำตาลปี๊บก็ได้แล้วแต่
อย่างส้มตำเนี่ยมันเป็นอาหารพื้นเมืองของอีสานเนี่ย
ถามว่าเป็นพื้นเมืองไหมไม่พื้นเมืองก็พื้นก็ก็ต้องขาดไม่ได้อะ
อืมก็ก็พื้นเมืองแหละ
เหมือนจะทำกับข้าวไม่ค่อยเป็น
แต่ก็
แต่ก็กินได้
เออ ผมจะบอกเลยนะว่ากล้องมันรู้สึกแปลกๆใช่ไหมอะไรแปลกๆไม่ต้องเข้าใจผิดนะเพราะว่าปกติผมใช้เครื่องนี้ใช่ไหมทำเครื่องที่อัดเสียงอยู่นะครับตัดต่อถ่ายคลิปอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นของ iPhone เนาะแต่วันนี้ มันเกิดปัญหาก่อนถ่ายอีกแล้วทุกคนมันเกิดปัญหามันจะพังอีกแล้วอ่ะ เออคือใครอยากเป็นสปอนเซอร์ก็ได้นะเออติดต่อก็ได้บัญชีอะไรอ่ะขึ้นได้นะคือใครอยากจะบริจาคช่วยผมออกค่าโทรศัพท์นะครับอืม
มีด้วยเหรอ
หมายถึงว่ามีคนบริจาค
มีคนจะช่วยเหรอ
มันอะไรอย่างไม่มาเลยนะ
แล้ว เล่นแบบไหนล่ะถึงจะหา
โทรศัพท์ผมอาจจะมีปัญหาผมก็จะใช้เครื่องแม่ตัดต่อไว้ก่อนนะครับ
ไม่ใช่ไม่มีตังค์นะมีนะแต่เก็บไว้จ่ายค่าเทอม
ผมจะบอกเลยนะว่าการทำ YouTube อะใช้เครื่องเดียวนะผมใช้เครื่องนี้ทำมาก็ตั้งแต่คลิปทำความดีอ่ะหนึ่งวันอ่ะ
ป้าให้ของเยอะมากเลย
ก็ สี่หนึ่งเออใช่ครับป้าให้ของเยอะอะไรมันเกี่ยวอะไรนะ
ก็แม่ก็ทำของแม่เราก็บ่นของเราใช่ไหม
อ๋อคิดว่าอร่อยไหมนะ
อร่อยสิเคยพลาดเหรอ
เออหลายรอบอยู่ <laughs> แม่จะทำอร่อยกว่าร้านเขาไหม
ก็คงไม่อร่อยเท่าร้านเขาหรอกแค่อาชีพเรา
เออ
แต่ก็อร่อยที่รสเราเราชิมว่าอร่อยก็คืออร่อย
จริงอ่ะผมผมไม่เคยกินเลยนะเอาเอาเอาพูดตรงๆเลยผมก็ไม่รู้ว่ารสชาติไหนคืออร่อยหรืออะไรเงี้ยเขาก็ยังไม่เคยชิมไง
ไม่ได้ชิมเลย
อร่อยไหม
ไม่
ไม่อร่อย
อืม
<laughs>
เค็มอ่ะ
เค็มเหรอ
เดี๋ยว ไม่อร่อยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก็อร่อย
<laughs> นี่คืออะไรอ่ะ
น้ำตาลทรายดีกว่า
อ๋อน้ำตาลทรายเพราะว่าผงชูรสนะพี่เกียร์ตกใจเลย
หวานพอใจดี ไม่ไม่เราไม่ได้ใส่ผงชูรส
ตำไทยไม่ใส่ใช่ไหม
ใส่
เอา
แต่เราไม่บอกว่าเราใส่
เราไม่บอก เขารู้แล้วนะ เขารู้แล้วนะ
ขอชิมรอบที่สอง ลองชิมดิ
<laughs> ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
เอาลองชิมดิลูก
มันไม่อร่อยเหรอ
ทำไมมันยังเค็มอยู่เลย แม่ก็ไม่ได้ใส่น้ำปลาเยอะนะ มันต้องอร่อยสิ
ทุกคนไม่ต้องแปลกใจเสียงเสียงตื้อตื้อตื้ออะไรข้างบนอ่ะตอนนี้ลมมันพัดแรงนะครับแล้วก็มีสังกะสีอะไรอยู่ข้างบนนะครับมันก็เลยพัดปึ้ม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 นะครับ
แต่พูดสังกะสีอ่ะเหมือนเราอยู่บ้านนอกเลย
แผ่นอลูมิเนียม
สังกะสีนั่นแหละ มันจะเละหมดแล้วอ่ะตำไงก็ไม่อร่อยอ่ะ อืมได้แล้วเวลาเรากินอ่ะเราพยายามอินให้มันอร่อยนะลูกแบบ
อ๋อ อ๋อคือเฟกอะอ่ะของเฟกใช่ไหมใช่ไหมตรงๆอะเฟกอะอะ
ได้นะ จะพูดอย่างนั้นก็ได้นะ
<laughs> กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็เขี่ยทิ้งไป
เออ
นี่คือที่เราจะกินใช่ไหม
ใช่
หน้าตาดีไหมจ๊ะ ไม่เห็นอะ <laughs> เดี๋ยวผมกดกล้องลงนะ นี่อุ้ยสวยมากเลยอะเวลาถ่ายเวลาถ่าย เออแม่มันสวยจริง
สวยใช่ไหม
โอเคได้แล้วครับเมนูแรกนะครับ
ข้าวเกรียบกินกับอะไรก็อร่อย อันนี้ซื้อมานะคะชุดละสิบสี่สิบบาทได้เยอะมาก
อร่อยมาก เดี๋ยวผมจะให้ดูอาหารนะครับทุกคน
ก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่อง
นี่ โคตรน่ากินนะครับ อันนี้คือเสร็จแล้วเหรอ
ปลาข้างบ้านเขาทำ
เสร็จหรือยัง
อันนี้คือเสร็จแล้วแต่จริงๆตัวเองเนี่ยตัวเองคลิปนี้ตัวเองบอกตัวเองอยากกินตำไทยใช่ไหม แล้วตัวเองไปกินก๋วยเตี๋ยวหลอดก่อนทำไมตัวเอง กินตำไทย ทำไมไม่แบบตักคำใหญ่ๆแล้วอุ้ม
ค่อยเป็นค่อยไป เดี๋ยวชิมก่อนนะทุกคน มันแปลก
คนที่ คนที่เขาดูคลิปเราคนที่เขาทำกับข้าวเก่งๆเนี่ยก็คงตลกกันเนาะ
ๆมันแปลกๆอ่ะ
ตำไทยเหรอ
เออ แต่ไม่แม่แปลกไหม
แม่ก็ไม่แปลกนะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เนี่ยจะชิมให้
อืม
จริงๆแล้วเป็นคนแทบจะไม่ได้ตำไทยกินส่วนใหญ่ก็จะตำแบบปูปลาร้าแต่ ปลาร้าก็ตำให้ สามี
อ๋อ
ตำให้สากิน สาก็จะแบบเขาไม่ค่อยติอะ อะไรก็ได้ง่ายๆ
จริงๆครับ
เพราะว่าเขาเขาติไม่ได้มั้ง
อยากเล่นก่อนสิขอเล่นก่อน แหมค่ามุกไปทุกอย่างเลยเอาถามราคาก่อนดีกว่า ราคาเนี่ยไอ้ที่ไปซื้อวัตถุดิบอ่ะเท่าไหร่ เอาแค่ตำไทย
สามสิบ สามสิบบาท
สามสิบ
มันอร่อยอยู่ มันอร่อยอยู่
รอ
แต่มันขาดมะนาวแล้วอารมณ์ไม่อยากกินส้มตำด้วยวันนี้
แม่นะ
เอาเปรี้ยวมาใส่เองไหมล่ะไม่ก็มีน้ำมะนาว เขาขาดน้ำตาลแค่นั้นแหละ เขาใส่มะนาวกับน้ำตาลอีกหน่อยนึงเป๊ะเลย
นี่เหรอ
เอาง่ายๆตัวเองไม่ชอบกินส้มตำอยู่แล้ว ตำไปเท่าไหร่ก็ไม่อร่อย
เออ มันกินได้ด้วย
นี่ก๋วยเตี๋ยวหลอด อยากขายนะเราเนี่ยอุตส่าห์ให้แม่มาตำ
เดี๋ยวทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ กันนะทุกคนเดี๋ยวจะลองดูว่าจะเป็นยังไงถ้าทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ กับแม่ โอเคนะ ไปเดี๋ยวไปดูกันเลย โอเค นะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ผมก็เป็นคลิปฉลองแล้วกันเนาะอ่ะส้มตำไทยก็อาจจะผมอาจจะยังไม่ได้แตะ ผมอาจจะไม่เคยกินอ่ะมันแปลกๆอ่ะ ส้มตำอ่ะใช่ไหม
ไม่รสชาตินี้แหละก็อร่อยแบบนี้แหละที่ร้านเขาตำอ่ะ
คืออาจจะไม่เหมาะกับพวกนี้อาจจะเหมาะแบบพวกอาหารร้านหรูอะไรเงี้ยคือแบบใช้เงินแบบฟุ่มเฟือยอะไรเงี้ย อืม
พูดอะไรก็คิดถึงหน้าแม่หน่อยนะ
ทุกอย่างเนี้ยอร่อยหมด
รู้เห็นอะไรอ่ะ ซื้อกินก็จะได้กินหลายอย่าง
เอามามามา มา
เขาไม่ชอบกินเห็ดหอม ถ้าเป็นไก่หรือหมูก็คงไม่ตักให้แม่กิน
รู้เยอะเราอ่ะ คลิปนี้เป็นคลิปชิวๆนะผมก็จะทำคนเดียวผมก็จะต้องชิวๆอย่างเงี้ยแหละใครอยากดูก็ดูไม่อยากดูก็ไม่ต้องดูใช่ไหม
ไม่ต้องดู
อ๋อ ก็คือต้องดู
subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง IXQ ด้วยนะคะ
อืม เปิดคลิปยังไง เวลาเปิดคลิปอะ
เวลาเปิดคลิปเหรอ
อายเหมือนนะ
สวัสดีครับผม IXQ ตัดออกนะ
ไม่เหมือน
ปกติเราจะไม่ได้มานั่งกินกันแบบเนี้ยเขาก็จะนั่งแบบ
มันแยกเนาะ
บ้านๆนั่งพื้นธรรมดาไม่มีโต๊ะแบบนี้อันนี้จัดฉาก จัดฉาก
โอเคครับก็น่าจะพอแล้วสำหรับคลิปนี้นะ
ไว้คลิปหน้าเดี๋ยวจะพาไปกราบสักการะ รอยพระพุทธบาทที่เขาคิชฌกูฏ
โอเคนะครับคลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะผมถ้าเกิดทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อ่ากดไลค์
กด subscribe
อ่า
ช่อง IXQ นะครับ
นี่เป๊ะสุดแล้วอันเนี้ยเป๊ะสุดแล้วเออ
เหรอ
โอเคครับผมก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ